บ่าวที่สวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางฮานอยประจำวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกหก ในมาชิกซึ่งตรงกับวันอังคารนะครับผมเนาะอ่ะก่อนอื่นบ่าวที่ขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับประจำและขอสวัสดีนะพี่น้อง ผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้นะฮิมาชิกนะครับผมตามกันต่อพวกกันต่อปังกันต่อกับแนวทางฮานอยผมประจำวัน อังคารที่ สิบเก้า ธันวาคมนะฮิมาชิกนะครับก็ลุ้นปังกันทุกวันสำหรับเมื่อวานนี้ก็ปั้วปังอยู่สำหรับแนวทางในรอบอ่าปกติเด้งๆเลยนะสำหรับเมื่อวานในมาชิกนะแล้วก็ในทางเลขทูปไปไข่ก็ปังไม่ไหวนะครับ เก้าสี่สี่เก้า เนาะในรอบ วี ไอ พี แล้วก็เราพัฒนาด้วยนะสำหรับแนวทางเลขทูปไปไข่นะครับโอ้โหช่วงนี้เลขทูปไปไข่ปังมากเลยนะครับเนาะตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะครับเนาะนะครับ ก็ดีใจกับพี่สมาชิกผู้โชคดีด้วยเด้อสำหรับเมื่อวานนะครับเนาะอ่ะเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆพี่สมาชิกจะได้ไม่พลาดเนาะแนวทางดีๆแล้วก็ปัวปัวปังๆจากบ่าวทีนะเต็มที่ทุกครั้งเต็มที่ทุกๆแนวทางนะสำหรับแนวทางผม นะครับผมอ่ะใครจะเข้าบ้านทัก ไอ ดี ไลน์ เอ ที เจ็ดเจ็ดแปดเก้า นะพี่สมาชิกชุดนี้นะครับเนาะไปลุ้นปังกันในบ้านนะนะครับสำหรับใครจะเข้าบ้านฟรีเด้อไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมเนาะนะครับอ่ะมาดูคำเตือนกันก่อนเราค่อยไปสรุปผลกันเมื่อวานว่าเป็นอย่างไรนะครับว่า อ่าเป็นอย่างไรเนาะอ่ะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอสู่คำนวณตัวเลขประกอบการพิจารณากับแนวทางฮานอยประจำวันที่ สิบเก้า นะสมาชิกตัวเลขทั้งหมดคัดตัวเด่นมาจากแนวทางสูตรนะไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะนะครับชื่นชอบก็ไว้จดไว้ถ้าไม่ชอบก็ให้ชมเป็นแนวทางไปเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีผู้ปกครอง ควรพิจารณาดูแลใกล้ชิดในการรับชมนะครับไม่สนับสนุนการพนัน ใดๆทุกชนิดในสมาชิกนะครับเนาะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะอันนี้ก็เป็น คำเตือนจะได้เป็นมิตรกับชุมชนนะครับผมอ่ะ มาดูสรุปผลเมื่อวานว่าเป็นอย่างไรสำหรับฮานอยผมเมื่อวานนะนะครับนะครับอ่าเป็นมัดรวมนะสมาชิกเป็นมัดรวมนะผมไม่ได้แยกหน่อยให้นะครับผมให้สองกับห้าเมื่อวานวันที่สิบแปดนะนะครับให้สองกับห้านะนะครับ อันนี้เลขห้านะสมาชิกนะครับ อ่ามาดูเทียบเคียงนอยกิจนะพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะเทียบเคียงสีนอยนอยกิจ อ่าพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี เมื่อวานนี้กาชาตินะนะครับอ่ากาชาติเมื่อวานในสมาชิกนะครับเนาะนะครับ อ่าแปดสี่ห้าห้าเก้านะสมาชิกโอ้โหนะครับแปดสี่ห้าห้าเก้าเนี่ยนะครับกาชาติก็มาในชุดนี้นะห้าสี่ แล้วก็อ่าห้าเก้าก็มาในตัวกลับนะนะครับห้าเก้ามาในตัวกลับในตัวเน้นด้วยในสมาชิกนะเนาะพี่พี่สมาชิกบางคนก็ อ่าไปจับกาชาตินะสลับฮานอยผมเมื่อวานนี้ก็ปั้วปังไม่ไหวเหมือนกันสลับกาชาติเนาะนะครับสี่ห้ากับห้าเก้าเนี่ยนะนะครับเนาะปั้วเลยอ่ะมาเทียบเคียงเลยแล้วกันนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ นะถ้าใครจะไปติดตามกาชาตินะในบ้านนะสมาชิกทักเข้าไปได้เลยเด้อนะครับเนาะอนอยกิจนะครับเนาะเก้าแปดห้าหกสามนะนอยกิจนี่เก้าแปดห้าหกสามมีไหมผมให้สองกับห้านะนะครับแปดห้ามีไหมอาจั่วเลยนะฮะเนาะนี่เลยนะเนาะ ปั้วปังเลยแปดห้านะ เนี่ยนะครับเก้าแปดห้าเนาะผมให้หกแปดห้านะสมาชิกนี่นะครับแปดห้าชุดนี้เนาะนะครับผมให้หกแปดห้าเนี่ยถ้ากลับหัวชุดนี้เนาะนะถ้ากลับอ่ากลับหัวนี่ก็ได้สามตัวนะในเก้าแปดห้าชุดนี้นะครับ นะครับโอ้โหนะครับมีใครไหวตัวทันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเมื่อวานนะนะครับก็จะมาชุดนี้เนาะแปดห้าห้าแปดนะ นะครับเขียวนะอ่านี่ นะครับแปดห้าห้าแปดชุดนี้นะครับเนาะถ้ากลับหัวเนี่ยเก้ากับหกเนี่ยโอ้โหได้สามตัวเลยชุดนี้นะครับเฉพาะกิจนะแต่ว่ากาชาติก็มาห้าสี่กับห้าเก้าเมื่อวานนะนะครับอ่าแล้วพิอ่าพิเศษนะสมาชิก อ่าพิเศษเนี่ยเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งห้านะเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งห้าพิเศษนี่มาในตัวเด่นนะครับเนาะ ห้าอยู่หลักหน่วยนะครับอ่าเบิ้ลหน้าเฉยเลยเมื่อวานนะสมาชิกนะครับเมื่อวานผมให้ระวังเบิ้ลไว้ด้วยนะนะครับแล้วก็ ปกตินะครับเจ็ดสามสองห้าห้านานนี่แหละโอ้โห ปัวปังมากมายนะครับในรอบปกตินะครับอ่าสามสองสองสามนะครับชุดนี้นะครับอ่านะครับเขียนเขียวก่อนนะครับนี่ นะครับสามสองสองสามนะสมาชิกนะครับเนาะ นะครับแล้วก็ห้าห้านะสมาชิกนะครับนี่โอ้โหนะครับห้าห้าชุดนี้เนาะ นี่ครับเด้งๆเลยในรอบปกติเมื่อวานนะครับ นะครับ พี่สมาชิกนี่ก็กรี๊ดกันใหญ่เลยนะนี่เลยนะครับ นี่นะในรอบปกติด้วยนะสมาชิกเพราะพี่สมาชิกก็ส่วนมากก็จะชอบรอบปกติกันนะนะนี่เลยนะครับเนาะนะครับแล้วก็ วี พี นะครับหกเก้าสี่หนึ่งสี่นะ วี พี หกเก้าสี่หนึ่งสี่นี่อ่า ไม่มานะครับไม่ลงเนาะสลับหกเก้าสี่หนึ่งสี่แต่ว่าไปเข้าในทางเลขธูปไอ้ไข่เมื่อวานในสมาชิกนะครับเลขธูปไอ้ไข่ก็ไปปังในเราพัฒนาด้วยนะครับเนาะสองรอบในเราพัฒนาเลขธูปไอ้ไข่เนี่ยนะครับตั้งแต่วันศุกร์ละนะครับช่วงนี้ปัง ไม่ไหวเหมือนกันนะครับเนาะอ่ะนะครับก็ดีใจกับพี่สมาชิกผู้โชคดีด้วยเด้อสำหรับใครที่ตามในรอบปกตินะครับนะครับแล้วก็รอบนอยกิจด้วยเมื่อวานนะครับอ่ะนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับเมื่อวานเนาะนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ตามกันต่อเนาะถ้ามีกำลังนะสมาชิกขั้นเหนือกับภาคกลางก็ไปต่อนะสำหรับฮานอยผมมีให้เป็นประจำทุกวันนะครับพี่พี่สมาชิกนะครับเนาะ เป็นปังกันทุกวันสำหรับฮานอยขอลงรายละเอียดตัวเลขกันไปเลยเด้อนะครับผมอันนี้เป็นสูตรเป็นแนวทางนะสมาชิกที่ชอบแค่ไว้จดไว้ถ้าไม่ชอบก็ให้ชมเป็นแนวทางไปเด้อนะครับเนาะ ฮานอยวันนี้นะครับ ฮานอย วันนี้นะครับนะครับวันที่สิบเก้าเลยนะนะครับ เก้าทับสิบสองทับ หกหกนะนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะพี่สมาชิกสำหรับผู้โชคดีเนี่ยนะครับ เพราะว่าบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องนะนะครับ นะครับก็ขอให้โชคดีกันนะครับพี่สมาชิกขอให้บุญสัมพันธ์กันกับแนวทางผมนะวันนี้นะครับนี่เลยนะครับ อ่ะมาดูตัวเด่นผมนะสมาชิกนะครับ ตัวเด่นนะสลับสายวิ่งสายรูดนะครับ อ่าเด่นวันนี้ผมให้ตัวนี้นะนะครับ สี่กับหกนะนะครับสี่กับหก หกกับสี่นะตัวนี้วันนี้จะลงไหมนะครับ หกกับสี่ สี่กับหกวันนี้ระวังเก้าด้วยเด้อนะนะครับแถมเก้าเข้าไปด้วยอีกนะครับเพิ่มภาระไปอีกอ่ะ แล้วก็มาตามคู่ด้วยสองตัวเด่นเด่นสองตัวนะจับคู่เด่นสองตัวนะ อ่าสองตัวเด่นเด่นสองตัว สอง ตัวเด่นนะ จับคู่เด่นสองตัวนะครับอ่ะ สี่ศูนย์นะ สี่สองแล้วก็ สี่แปดนะนะครับ อ่าหกสามนะ หก ห้านะแล้วก็ หกเจ็ดนะนะครับอ่าให้ระวังเบิ้ลไว้อีกนะวันนี้นะครับยังไม่ไว้ใจ นะครับ นะครับนี่เลยนะครับเบิ้ลนะนะครับ ช่วงนี้ระวังเบิ้ลไว้หน่อยนะครับเพราะว่าเบิ้ลไหลช่วงนี้นะครับเนาะนะครับถ้าใครที่ชอบเบิ้ลก็ดูแล้วกันนะมาชิกนะครับเนาะสำหรับแนวทางเบิ้ลนะนะครับ อ่านี่เลยนะครับอ่ะมาดูตัวเน้นผมนะนะครับสี่หกหกสี่นี่จับคู่ได้เลยนะพี่สมาชิกนะครับอ่าแล้วก็จับคู่เด่นสองตัวก็มีสี่ศูนย์ สี่สอง สี่แปด หกสาม หกห้าแล้วก็หกเจ็ดนะนะครับอ่าเดี๋ยวผมเน้นให้เนาะนะครับอ่ายังไงขอให้มาในตัวเน้นนะยังไงขอให้มาในตัวเน้นวันนี้นะครับผม นะครับ อ่านี่นะ สี่แปดแปดสี่กับ หกห้านะนี่เลยนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับชื่นชอบแคปไว้จดไว้นะนะครับอันนี้เราจะมาหน่อยอ่านะครับสี่สองสองสี่นะก็เฝ้าระวังไว้อ่ะสลับไปทางเบิ้ลเนาะอันนี้ในทางเบิ้ลถ้าชื่นชอบแคปไว้จดไว้ระวังหกกับเก้าด้วยเด้อ นะนะครับระวังหกกับเก้าเอาเฉพาะในตัวนี้พอนะครับแล้วพี่มาชิกมีกำลังก็ดูแล้วกันนะสลับ สายตีลังกานั่นแหละนะครับตีลังกาจนวินก็มีนะนะครับสลับสายตีลังกาเนี่ยนะครับต้องพกยาดมด้วยนะนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยมันถ้ามาหกกับเก้าเนี่ยโอ้โหนะวันนั้นนะพี่สมาชิกไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับนั่งเพลียตีลังกาเนาะนะครับอ่ะขอโชคดีกันนะสลับในชุดจับคู่เด่นสองตัวนะครับแล้วก็มาตามกันด้วยสามตัวเด่นเนาะ สามตัวเด่นเด่นสามตัวนะครับ สามตัวเด่นเด้อ สามตัวเด่นเด่นสามตัวนะครับมีนะครับ สามหก ห้านะแล้วก็อ่าศูนย์สี่สองนะแล้วก็อ่าสองสี่แปดนะนี่เลยนะครับในชุดสามตัวก็สามชุดเหมือนเดิมนะครับ ขอให้มาขอให้มาเด้อวันนี้ขอให้เดินดีนะครับเนาะ อ่ะ นะเดี๋ยวผมขอย้อนอีกรอบหนึ่งนะสมาชิกสลับแนวทาง ฮานอยผมประจำวันที่สิบเก้านะครับธันวาคมหกในสมาชิกวันนี้ตรงกับวันอังคารเนาะนะครับอ่าสี่กับหก หกกับสี่นะสลับ อ่าใครจะนำไปวิ่งไปรูดสลับสายวิ่งสายรูดได้แหละนะครับเนาะ ตัวเด่นจะพูดได้เลยได้สมาชิกนับสี่หกหกสี่ระวังเก้าด้วยนะนะครับอ่าแล้วก็สี่ศูนย์ สี่สอง สี่แปด หกสาม หกห้า หกเจ็ดนะนะครับผมเน้นให้สี่แปดกับหกห้าระวังเก้าด้วยช่วงนี้นะครับเนาะ ยังข้องใจเบิ้ลอยู่นะครับเนาะอ่ะระวังแล้วกันนะครับหกหกเก้าเก้านะนะครับ หกหกนี่เก้าเก้าระวังด้วยกับหัวอ่าเดี๋ยวใคร ข้องใจเบิ้ลก็กันเบิ้ลไว้นะพี่สมาชิกแล้วสลับสายวิ่งสายรูดนั่นแหละนะครับเนาะกันเบิ้ลไว้นะครับ สี่ สี่ หกหรือจะเบิ้ลตัวอื่นก็ดูแล้วกันหรือจะดูแนวทางก่อนก็ได้นะเพราะมันเบิ้ลมา สามสี่วันแล้วประมาณนี้สำหรับทางเบิ้ลเนาะยังไม่ไว้ใจนะครับแล้วก็สามตัวเด่นก็สามหกห้าศูนย์สี่สองแล้วก็ สองสี่แปดนะครับยังไงขอให้มาสองตัวสามตัวเลยสำหรับอันนี้จะได้ปั้วๆปังๆกันต่อนะครับเนาะนะครับก็ เต็มที่ทุกครั้งเต็มที่ทุกๆแนวทางเนาะสำหรับแนวทางผมสำหรับแนวทางรัฐบาลผมลงคลิปมาให้แล้วใครอยากชมแนวทางรัฐบาลไทยผมเนาะชมก่อนตัดสินใจก่อนนะครับใกล้ๆวันแล้วเดี๋ยวจับจ่ายไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะอ่านก่อนสำหรับรัฐบาลไทยเนาะนะครับอ่าใครจะเข้าบ้านก็ทัก ไอ ดี ไลน์ เอ พี เจ็ดเจ็ดแปดเก้า ได้เลยด้วยสมาชิกในบ้านนี้ปั้วปังทุกวันนะครับ เฮลั่นกันทุกวันสำหรับในบ้านนะนะครับใครชื่นชอบก็ทัก เอ พี เจ็ดเจ็ดแปดเก้า ได้เลยบอกขอเข้าบ้านเบาทีนะนะครับยินดีต้อนรับเข้าบ้านฟรีทุกคนนะครับเป็นครอบครัวเดียวกันนะนะครับอาทีนี้มาลุ้นปังกันนะพี่สมาชิกสลับทางหน่อยขอให้โชคดีกันทุกๆคนทุกๆแนวทางสลับวันนี้นะขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่สมาชิกทุกคนในรอบวันอังคารนะครับไว้เจอกับผมคลิปต่อไปนะครับช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามโชคดีกับทุกคนสวัสดีนะครับ
Let it rain. Mm, let me talk to you. Come on. Shawty got the